มาพี่น้องครับ ลาบไก่เด้อลาบไก่เด้อ ผมรวนไก่สุกแล้วเด้อ นะครับมันยังค่อยสุกง่ายไม่ค่อยเร็วนะนะครับตั้งหม้อเรียบร้อยละวันนี้เชฟหม้อฮ่างเฮ็ดลาบไก่นะครับโอเค ใส่ไก่เข้าไปเลยครับ ไก่เข้าสุกแล้ว นะครับ เอาน้ำเติมจักหน่อยจะใหม่ ลาบไก่ลาบไก่ นะพี่น้องนะ เออ ลาบไก่เด้อ ใส่เครื่องเครื่องปรุงเข้าไปก่อนนะผักใส่ที่หลัง ครับ จะมีใส่พริก พริกเข้าไป นะพี่น้องนะ ใส่พริกใส่พริก ผงนัว เหมือนเดิม ลาบไก่นะครับสูตรบ้านๆสารคามสารคาม นะครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อใส่ข้าวคั่วยังหอม มันสิง่ายเพราะว่าลวดสุกแล้ว ไก่อ่ะ บ่ยาก น้ำปลา นะครับ อืม มันนั่น อย่าลืม อีกอย่างหนึ่งนะครับปลาแดกปลาแดกปลาแดก พี่น้องนะปลาแดก ประมาณนั่นแหละ นัว เบาซื้อซะ นะครับเอา คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน นะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นตะกินบ่เป็นตะกินบ่เป็นไงครับนี่แหละฮะลาบไก่นะครับ สูตรสารคาม ผมที่เตรียมนี่ก่อนเด้อบัดนี้เด้อเตรียมผักเตรียมผัก เตรียมผัก หอมผักชีอีกนะไว้สับง่าย นี่แหละนะ หอมผักชีนะจ๊ะ เตรียมไว้ก่อนนะจ๊ะ ก็คือ บอกยังไงครับมันแล้วแล้วละมันสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเตรียมพวก เออหอมผักชีไว้ถ้าโรยก่อนนะ ตอนตอนปรุงหม้อตอนปรุงหม้อนะครับเอาไว้ก่อน แล้วก็ ใบบักกูดใบบักกูดใส่ใบบักกูดน้ำแน่นั่นยังหอม เนี่ย ใบบักกูดใบบักกูด ใส่ใบมะกรูดหน่อยนะจ๊ะ นี่ครับ เราต้องซอยเป็น แว่นๆมาเพิ่นนั่นป่ะครับใบมะกรูดนะซอยมันเป็นแว่นเป็นแว่น เนี่ยนะบางๆนะครับ พี่น้อง อุ้ยนี่คักอยู่เด้อจับไก่ผม นะครับโอเค ถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วอ่ะใส่ไปเลยเด้อสุกแล้วเด้อพี่น้อง ถือว่าสุกแล้ว สุกแล้ว คนอีกรอบเข้ากัน นะครับ ซีมกันก็ได้ปะ อุ้ยเป็นตาแสบตัวน่ะ ซีมมันเด้อ ขาดหยัง ขาดน้ำปลา นะครับ ปลาแดกจังน้อยปลาแดกจังน้อย นะเพราะท่านนี่ปานไหนโอเค ได้การแล้ว นะครับ ผมมาแล้วๆเด้อจิ้มเลยแล้วๆ มานะครับเตรียมไว้แล้วเนี่ยแนวใส่เนี่ย ลุบ เชฟหม้อฮ่างครับ ลาบไก่ สุดยอดแล้วมันเนี่ย อุ้ย ของแท้ของแท้ เอ้ย ครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง เอาครับ ของแท้ครับแซ่บอีตัวนะ